หนึ่ง โอเคเทเลยครับ
โอเค คิดว่าพอแล้ว
พอแล้ว
นี่เหรอ พอแล้ว
ว้าวอันไหนไหลลงก่อนกันครับ
นั่น
อันไหนหินหรือเปล่า
ใช่
หินแล้วก็มาอะไรครับ
มานี้
อันนี้คือ
ดินชาย
ดินทรายอันไหนอีกครับดินดินลงหรือยัง
ยัน
ยังไม่ลงเหรอ
จินนี่เหรอ
อ่านั่งลงครับนั่งลงดินดินตรงเนี้ยดินที่เทเฟเวอร์เทอ่ะ
จินนี่เหรอ
ใช่ลงหรือยังน้ำลงยัง
ยัน
มันซึมช้าเนาะ
ใช่
อันไหนซึมเร็วกว่ากันเมื่อกี้ อันไหนอันไหนน้ำลงเร็วกว่ากันเมื่อกี้
นี่
อ๋อก้อนหินเหรอ
ใช่
โอ้สรุปได้ว่าก้อนหินน้ำจะไหลเร็วกว่าดินทรายนิดนึงแล้วก็ดินจะซึมช้าที่สุดใช่ไหม
จินนี่เหรอ
ใช่ช้าไหมดินช้าไหม
ช้าอยู่
ลงหรือยัง
โยนแล้ว
ลงนิดเดียวเองใช่ไหม
ใช่
ป๋าป๋าทำไม
อ่าโอเค
ยังไม่โยนเลย
ป๋าทำไมดียังไม่ลงอีกอะ
อ้าวมันโยนแล้ว
โอเค
เยอะมากเลย
ลงเยอะแล้วโอเค
มันขี้เย่
บายบายก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณครูก่อน
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่
แล้วพบกันใหม่
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe
เฟเวอร์ด้วยนะ
เฟลตัวหน้า
แล้วก็เฟรม
โอเค